กูรู้สึกสงสารแพรวาที่มาคบกับเรา ไม่หรือว่าแพรวาอาจจะเป็นนี้เอง
คิดอะไรมานั่งตรงนี้ คิดผิด ก็ อ่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Back to Death สอง แขกรับเชิญของเราก็มีคุณแก้มนะคะ จาก อี พี ที่หนึ่งเย้
เย้
ยังจำกันได้อยู่
ยังอยู่
แล้วก็ เอ่อ แขกรับเชิญคนใหม่ของเรานะคะ คุณวาวานั่นเอง ใช่ เพราะว่าตรุษจีนก็ต้องการคนที่แบบว่ามีความรู้เกี่ยวกับอะไรจีนๆใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเนี่ยคือเขาแบบว่ามีความสนใจในด้านของภาษาจีน
ใช่
ใช่ เขาเคยไปเมืองจีนมาด้วย
ใช่
มีแฟนจีนด้วย
อุ้ยอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
อ่า ใช่ แต่ว่าคือเราสนใจในด้านของภาษาและวัฒนธรรมของเขา
ใช่
อืมเช่นผู้ชายเลย
อืม
เหล่ากงอะไรอย่างนี้
ทำไมวาวาถึงมีความแบบว่าสนใจในด้านของภาษาหรือว่าวัฒนธรรมจีน
อืมเพราะอะไร
อืม
เพราะว่ามันสนุกแล้วก็แบบ
อืม
พอได้ไปเที่ยวจีนพอได้ไปเที่ยวจีนใช่ไหมมันก็แบบชอบวัฒนธรรมเขา
อื
อืม
ม เข้าใจได้ ส่วนคุณแก้ม ทำไมถึง เอ่อ เหมาะสำหรับการเป็นแขกรับเชิญในวันนี้คะ
ไม่มีเพื่อน <laughs> มีกันอยู่แค่นี้กูเลยเออได้เพื่อนได้ได้เลย
<chuckles> เลยเหรอวะ ทำไมพูดอินไซต์อย่างนี้
ก็เพราะว่าจีนเนี่ยมันใกล้ตัวเราไงใช่ไหมแบบว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาแบบว่าข้างบ้านอะไรเงี้ยเช่นแบบอะไรอะอยู่ถนนอะไร
ได้ อืม
สุขุมวิทไม่ใช่
อะไรรัชดา
อ๋อรัชดา
เออ
รัชดาก็จะเป็นแบบว่าหมาล่าเต็มเลยในซอยนั้นอะเต็มเลย
เออใช่ใช่ใช่
ชื่อห้วยขวางเหรอ
ไม่ฟัง
เพื่อความ
เออ
เออ วักมัง วักมังกึ๋ยอะ
ใช่
เยาวลงเยาวลังอ่ะ
ใช่ใช่จีนคือใกล้ตัวเรามากๆเลย
ใกล้ตัว มีใครใกล้ตัวอีกไหมคะ
ก็คือมีแฟนที่เป็นคนจีนแต่ว่าแต่เขาไม่ได้จีนขนาดนั้นเขาแค่แบบได้รับเชื้อสายมาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เคร่งขนาดนั้นอืมใช่ใช่ไปข้ามข้ามข้าม
อ๋อ พูดถึง
อืม
คำว่าตรุษจีนเนี่ย แต่ละคนนึกถึงอะไรกัน ตรุษจีนมาปึ้ง คำที่นึกถึง
เล่าชื่อ
ละ
เออเอาเอาอะไรอย่างงี้ไหม
เล่าชื่อ เล่าชื่ออะไรอะ
เล่าชื่อ เล่า เล่าชื่อ
เรา
ครู
เรา
เล่าชื่อ
สีแดงไหม
สีแดง
Yellow
Mango
อีโต้เอ้ย
แล้วแบบมีมีอะไรอีกไหม
กี่เพ้า
ไม่กี่เขาไม่อยู่เลยวะ แล้วคือไม่มีใครพูดถึงเรื่องของครอบครัวอะไร
อะไร สกิปมาแล้ว
เออ skip เออเพราะว่าตรุษจีนอ่ะมันก็คือวันคล้ายๆวันครอบครัวของเราถูกไหม
อืม ใช่ใช่
คือมันเป็นการที่แบบเออลูกหลาน
อืมมันก็เหมือนปีใหม่ไทยอะใช่ไหม
อืม
ได้แบบมาใช้เวลาร่วมกันเลย
ใช่ลูกหลานมาใช้เวลาด้วยกันนู่นนั่น
อืม
นี่เป็นกลุ่มใหญ่ๆก็คือเป็นครอบครัวเราพูดถึงใช่ไหมเวลาเราไปหา แบบไปหาญาติๆอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะมีการให้เงินเราถูกปะ
อืมใช่ใช่อั่งเปาอ่า
อั่งเปาใช้อั่งเปาใช่ รู้สึกยังไงดีใจไหม
อุ้ยดีใจได้เงินนี่ไม่ดีใจได้ไงถูกไหม
ดีใจ
เออแล้วรู้ไหมคือการที่เขาให้เงินน่ะการที่เขาให้เงินเรามันเหมือนมีความหมายของมันอยู่นะ
ใจ
อืมอะไรอะไรไม่รู้
ใช่ ปลอมมากอะ <laughs> คือประมาณว่าการให้เงินน่ะมันไม่ใช่แค่เออเราให้
อืม
เงินผู้ที่ยังไม่มีรายได้อย่างเดียวเขาให้เงินเด็กเพราะว่าเด็กเขายังไม่มีรายได้ของตัวเองใช่ไหมมันไม่ใช่แค่นั้นคือเขาอะเปรียบเหมือนว่าเงินเนี่ยมันคือการส่งต่อเอ่อชีวิต อ่ะ
อืม
ก็คือคนเฒ่าคนแก่ใช่ไหมเขาก็มีเงินของเขาการที่เขาส่งต่อเงินให้ต่อให้แก่ลูกหลานน่ะมันก็หมายถึงว่าเออเราอะส่งต่อชีวิตรอด
อืม อืม
อืมเข้าใจไหม
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจที่สื่อเออใช่ใช่แล้วทีเนี้ยพอพูดถึงมีการที่ถึงมีชีวิต ก็ต้องไม่มีชีวิต
อืม
ซึ่งเรามันก็คือเรียกว่าเชงเม้งใช่ไหมเชงเม้งรู้จักไหมหลานมงหลานม่าดูกัน
อ๋อ รู้จักรู้จักหลานมากเอ้ยนั่งร้องไห้เลยตั้งแต่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแรกอะ
เออ เออ
เราคุยเรื่องหนังกันไหมไม่คุย
<laughs> เออใช่ก็คือเชงเม้งใช่ไหม มีมีฝั่งของมีชีวิต
อืม
แล้วก็มีฝั่งของ ผู้ล่วงลับไปแล้ว
อืม
ซึ่งมันหมายความว่าเออคนจีนอ่ะเขา ยังมีความคิดที่แบบเออหยินแล้วก็หยาง
อืม
ก็คือเออมัน balance กัน
อืม
ถึงแม้ว่าณตอนตอนเนี้ยเขาเอ่อคนที่มีชีวิตอยู่เขาก็ไม่อยากให้อดอยาก
อืม
แล้วคนผู้ที่ล่วงลับไปอ่ะเขาก็ไม่อยากให้อดอยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการเผากงเต็ก อ่าพวกแบบพวกเงิน
อ๋อ อ๋อกงเต็กในในนั้นมี
รถ อะไรประมาณนี้ผู้เผารถ
รถจริงเหรอ
กกระดาษ
อ๋อแล้วก็อ๋อตอนคุยกับแพรวาว่าเผามี
กระดาษ
แถวบ้าน
เผาบ้านด้วย
เผาบ้าน
ไอ้เหี้ยเผาบ้านจริง
เผาบ้านไปได้
ตกใจเลย
เออ
อ๋อกระดาษอืม
ก็ใช่ทำไมจะต้องจุดไฟเผา
อืม
เราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะวางไว้แล้วก็แบบพูดพูดออกมาไม่ได้เหรอ ยายอาม่า ลงมาเอาหน่อยได้ไหมอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อืมเหมือนคนไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คนไทยทำกันเหรอ
กูทำ ขอหวยหน่อยค่ะ
เหมือน
<chuckles>
อ๋อยื่นเรียกใช่ไหม
เขาแบบจะมีความเชื่อไหม
อ๋อ
แบบการที่เราเผาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเปลี่ยนจากของสิ่งสิ่งหนึ่งกลายเป็นถ่านเลยอะแบบ
อืม
อืมเป็นผุยผง
ผุยผงอะอะไรอะเออเหมือนเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างงี้
เออใช่ใช่ใช่ อืมแล้วใช้ไฟใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าไฟมันคือมันคือการเปลี่ยนสถานะหรือว่า
อืม
อืม
เปลี่ยนสภสภาพอะของมันเนาะแล้วก็ควันก็คือแบบว่าเป็นเส้นทางไปสู่แบบคนตายหรือว่าไปสู่นรกอะไรประมาณนี้อืมใช่
อืมเราอากงอาม่าเราอะเคยคิดไหมว่าเขาจะอยู่กันยังไง
อืม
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 ไม่รู้อะไม่เคยเลยอะถ้าแบบว่าเอ่อย้อนกลับดู อี พี ที่แล้วเนาะ
อืม
ที่ว่าแบบว่าเออมีนรกใช่ไหมแล้วเขาก็จิ้มจิ้มตูดใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าแบบคนจีนก็น่าจะเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่าเห็นพูดอะไรอะช่วยช่วยต่อเลย
อ๋อโอเคในนรกเขาใช่ไหม
อืม
มีถ้าถ้ารู้จักไหมเปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า
เปา เออ อาจจะยัง
ส่วนจัดเจ้าชอบกินกิ้งกือไหมกิ้งกือไหมหรือโอเล่
โอเล่เลย
หรอ
โอเล่ใครอีกอะ
ลูกอม
หรอลูกอมโอเล่หรอกูนึกว่าอันนี้ไม่ใช่ละอ่ะข้าม
สกิปปี้คือเขาอะไปเป็นยมบาล
อืม
ก็คือตั้งตอนที่เขามีชีวิตอยู่อะเขาก็เหมือนเป็นผู้พิพากษาเหมือนกัน
อ่าเพราะว่าเขาเป็นคนดีใช่ไหม
ใช่
ดีไหมอะ
เหมือน
ไม่เข้าเครื่องประหารหัวสุนัข
แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบความยุติธรรม
เออ
อ่าใช่คือเขามีความ
อ้าวอืมทำไมถึงคิดว่าปาวุ้นจิ้นไปอยู่ในนรก
เหมือนเขาอาจจะเชื่อว่าแบบตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
อืม
มันก็จะมันก็จะมีแบบว่าคนดีแล้วก็คนชั่วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
บางทีมันก็ยังไม่ยุติธรรมเพราะว่ามันมีการแบ่งชนชั้นอะไรอย่างงี้
อืมเออใช่จีนเชื่อใน
เขาก็เลยมีความเชื่อว่าแบบถ้าแบบโลกหลังความตายอ่ะก็อยากให้มันเกิดความยุติธรรมอะไรอย่างงี้
อ
อืมื
ม
อืมใช่ใช่ปาวุ้นจิ้นก็คือเขาแบบว่าเหมือนแบบใช่ไหมแบบว่าอยากให้แม้กระทั่งในในโลกของความเป็นจริงใช่ไหมที่ว่าเขาบอกว่าคนรวยอ่ะมักจะแบบไม่ติดคุกอะไรพ้นโทษเร็ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคนจนมักถูกเอาเปรียบอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าสมมติว่าสองคนเนี้ยแต่ว่าคนรวยคนจนตายไปเขาก็อยากให้มีความยุติธรรมในแม้กระทั่งในในโลกของนรกอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
อืม
แล้วแบบเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องเครื่องประหารหัวสุนัข
เอออันนี้คืออะไร
ทำไม
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
เอาขอสารภาพเลยว่าไม่เคยดูเปาบุ้นจิ้น
เออ
แบบแบบอาจจะดูแบบว่าแค่นิดหน่อยอะแต่ว่าด้วยความที่เรื่องมันยาว
ยาวยาวจริงซีรีส์จีนยาวมาก
ยาวมาก
ยาวมาก
ใช่ยาวทุกทุกเรื่องอะว่า
ถูก
<laughs>
เออนั่นแหละก็เลยไม่ได้ดูเพราะอะไร
<chuckles> อืม ในสมัยก่อนนู้นใช่ไหม
อืม
คือคนจีนก็อย่างที่แก้มพูดไปว่าเขามีการแบ่งชนชั้นในสมัยก่อน ซึ่งเขาอะเชื่อว่า เอ่อ คนที่แบบเปรียบเป็นสุนัขอะ คือเขาต่ำกว่ามนุษย์มาก
อืม
สุนัขอะคือต่ำกว่ามนุษย์ คือไม่สมควรเป็นคนอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ทำผิดก็คือคุณไม่สมควรเป็นคน คุณ
โห
ก็เปรียบเป็นหมาเลย
หา
ใช่ แต่ว่าพอพูดถึงในเรื่องของ เอ่อ ลำดับที่สูงกว่า เขาก็จะเปรียบเป็นเสือ นี่เสือ
อ๋อ
เสือก็เปรียบเป็นขุนนาง ส่วนแบบว่าพระเจ้าก็จะเปรียบเป็น เอ่อ Dragon เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมังกร
อืม อืม
ใช่ เพราะฉะ
แล้วแล้วเขาแบบว่าแบ่งกันยังไงอะ
หือ
แบบว่าเราเป็นเสือเราเป็นหมาเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นดราก้อนคือเราคือเขาแบ่งกันยังไงในโลกหลังความตายอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งในโลกหลังความตายเหรอ
อืม
รู้สึกว่าในโลกหลังความตายฉันว่าอาจจะไม่ได้แบ่งหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าถ้าในตอนที่มีชีวิตอยู่เราแบ่งแล้วอะแล้วตายแล้วยังจะแบ่งอีกอะ
อ๋อ
เออถูกไหมเปาวุ้นจิ้นเขาก็แบบมาเพื่อที่จะแบบเออ
ให้มันยุติธรรมที่สุด
ให้มันยุติธรรมไม่มีรวยไม่มีจนมีแค่แบบเองดีหรือเองไม่ดี
อืม อือหือ
อืม
คิดว่ามัน depends on แบบว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีชีวิตอยู่ใช่ไหมแล้วเราทำชั่วไปตายแล้วเราก็คงได้รับอะไรอย่างนั้นได้รับความยุติธรรมจากจากในในเฮลอะเออ
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยจากเปาวุ้นจินอะ
อืม
เอออะไรอย่างงี้
ใช่เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมว่าแบบคือตอนนั้นพูดกับแม่ว่าเออจะปีใหม่แล้วปีใหม่จีนแล้วอะไรประมาณนี้
อืม
แม่ก็พูดขึ้นมาแล้วรู้ไหมว่าคนจีนเขาแค้นหนักนะ
อุ้ย
เออแค้นหนักนะเขาบอกว่าคนจีนสมัยก่อนอะมันจะมีคำพูดที่บอกว่าแค้นแค้นนี้สิบชาติก็ไม่หาย
จริงปะ อ๋อไม่มาจากคนจีนเองเนี่ย
นี่ <laughs>
จีนเยอะมากเลยอะ
เออ
จีนอ่องต่องไม่ใช่ใช่กิ๊บปิ๊ดทำไมเออทำไมคนจีนเขาถึงแบบถึงมีคำโขดนี้เกิดขึ้นมา
อืมจริงๆอ่ะรู้สึกว่าเขาเหมือนคนจีนเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวอันดับหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าเดเคยได้ยินไหมเลือดข้น
เออ
คนจางใช่
ตกใจ
สกิปปี้
คือเลือดข้นกว่าน้ำเนี่ยขนาดตอนที่ดื่มน้ำร่วมสาบานยังต้องกรีดเลือดเลย
เออ อ๋อ
อ๋อใช่เคยเห็น
เฮ้ยนี่มาจากจีนเหรอ
เคยเห็นในซีรีส์
ใช่
โอ้ my god
ก็คือแบบพอแบบเออเลือดของเราอะมันข้นกว่าน้ำนั่นแปลว่าเขาเรียกว่าอะไรยูคุณเป็นครอบครัวของเรา
เพิ่งรู้ อืม อ่า
เราแบบ
กินเลือด
ก็คือไม่ไม่กินเลือดไม่ถ้าเราไปเห็นใช่ไหมครอบครัวเขาอะเวลาแต่งเข้าครอบครัวคนจีนอะ
อืม
เขาอยู่กันเป็นแก๊งเลยนะ
แกล้งเลยเหรอ
<laughs> อยู่อยู่กันเป็นแก๊งนะ
ไอ้แกล้ง แกล้งไอ้จาง
<laughs> เออ
แกล้ง
<chuckles> เพราะว่าแบบ เออ เขา เขาก็อยากจะแบบ เออ มีแบบ อย่างเช่นแบบพ่อกับแม่ไหม ก็อยากดูแลพ่อกับแม่ใกล้ๆ
อืม
หลานก็อยากดูแลหลานใกล้ๆอีก อ้าว ดูแลทุกคนเลยประมาณนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คนจีนเขาบอกว่าแค้นเนี้ยสิบชาติก็ไม่หาย นั่นแสดงว่า เออ เรา เราอาจจะแบบไปทำอะไรครอบครัวเขาหรือเปล่าประมาณนี้
อ๋อ
ใช่
อ๋อเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
ใช่ เป็นเรื่องครอบครัวเสียส่วนใหญ่นะ
อืม
อืม ครอบครัวคนรักเนี่ยเขาแบบโกรธมากแบบในสมัยก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม จะเห็นว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร ในหนังใช่ไหม
อืม
เราสมมุติ เอ่อ แม่โดนฆ่า โกรธมาก เราก็ไปฆ่าแม่เขาอีก เออเราไปฆ่าแม่เขาไม่พอ
เออน่ากลัว
ถ้าเกิดว่า ไม่พอใจอีก ก็ฆ่ากันไปต่อ ฆ่ากันไปฆ่ากันมา ฆ่ากันไปฆ่ากันมา
อืม
ถูกไหม
เออเราจะจบคือตรงไหนอะ
อืม
ตายหมด
เคยเห็นแบบว่าในซีรีส์จีนใช่ไหมเวลาที่แบบมีคนคนหนึ่งอะทำผิดต่ออีกครอบครัวหนึ่งอะ
อือฮึ
อีกครอบอีกครอบครัวหนึ่งใช่ไหมเขาก็เขาก็จะแบบ มาล้างแค้นอะ
เออใช่
แบบว่า
เออ
ฆ่ายกครอบครัวไปเลยอะ
ใช่อ๋อจะได้ไม่ต้องแบบ
โอ้
เออ
<unintelligible>
ถูก
เออ
ตายหมดเลย
แก้ปัญหาได้ดีเนาะ
เออก็ใช่
จบจบเลย
เออ เลิศ
อ้าวแล้วแบบนี้เขาไม่กินแบบไม่กินน้ำยา ลืมความจำเหรอ
น้ำยาลืมความจำ
ใช่มันมีปะเพราะว่าแบบ เหมือนชาตินี้เราลืมละเราตายละเราเราแบบคนคนเกาหลีไงเหมือน <chuckles> เขาเชื่อจะเหมือนเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาแบบตายไปเขาก็จะแบบดื่มชาชามันคือน้ำยาลืมความจำ
อา
เออแล้วแบบเกิดชาติต่อไปก็จะแบบไม่ต้องไม่ต้องจำชาตินี้ได้ว่าทำอะไรอะไรเงี้ยไม่ต้องเจ็บปวดอืม
อืม อาจจะเป็นเพราะความแบบแรงแค้นมันสูงหรือเปล่า
เออใช่เอออาจจะเป็นเรื่องนั้น
เออเพราะว่ามันก็เหมือนกับเราอะ ถ้าเราแบบ ย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างงั้นน่ะ พรุ่งนี้เราก็แบบย้ำคิดย้ำทำ
อืม
ต้องทำอันนี้ให้ได้ แล้วพอมันไม่สำเร็จอะ
อืม
พรุ่งนี้เราก็ต้องแบบ <tsk> ยังไม่สำเร็จเลยอะ เราก็ต้องทำวันนี้ให้มันเสร็จสิวะประมาณเนี้ย
อืม
ถูกไหมล่ะ อืมก็อาจจะแบบระบบความคิดเดียวกัน
อืม อืม
อืม แม่ฉันเล่าให้ฉันฟังเว้ย
อืม
ว่าแบบ แม่อะเคยอยากที่จะไป เรียนกำลังภายใน
เฮ้ย
เฮ้ย ก็เลยแบบว่า
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีจริงเหรอ
คือภายใน
เออ
ไอ้ที่เรื่องจักระปะจิตกะจักระอะไร
จักระ
เออเออ
อ๋อเหรอ คือ ประมาณนั้น คือแม่บอกว่าสมัยแม่ กี่ปีวะ สี่สิบ
สมัยแม่สมัยอะ
มันมีคอร์ส มีเป็นคอร์สเลยนะเว้ย
เอ้ย
เออ มีเป็นคอร์สแบบว่าสอน ใช้พลังจิต
เฮ้ย
เออ ให้แบบว่าสิ่งของอะมันยกขึ้นมาได้
อ๋อ
แล้วแม่บอกว่าแม่อยากเข้าไปเรียนมาก อยากลองเข้าไปเรียน
อืม
คือมันมีเป็นคอร์สจริงๆก็เลยแบบ
เออน่าสนใจ
เฮ้ย
แล้วมันมีจริงปะ
ไม่รู้เพราะ
แต่ว่าในหนังจีนคือแบบว่า
เออ
เขาใช้สลิงเนอะ
ก็น่าหนักไง แต่คือเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
ถูกไหม มันจะมี
เออใช่ไหม
เรื่องเล่ามาหรือเปล่า
เออมันต้องมีแหละไหม
หรือว่า ใช่ไหม
มันต้องมีเรื่องมาก่อนก่อนที่จะเกิดเรื่องเล่าอ่ะเออ
เออ เพราะว่าตอนแรกก็แบบ เอ๊ะ มายากลหรือเปล่า แม่แม่บอกไม่ใช่ ไม่ใช่มายากล แต่ว่าคนที่สอนส่วนใหญ่อะเขาเป็นคนจีน เออ ก็เลยแบบว่า เออ เจ๋งดีว่ะสมัยก่อน
อืมใหม่แม่
<laughs> เออ สมัยแม่ แต่ว่าพูดถึงอะ เอ่อ รห้า เขา เขา ตอนสมัยก่อนมีกระทรวงเวทมนต์จริงๆ
อืมอืมอืมอันนี้ใช่
เออใช่ เพราะว่ามันเกิดแบบพวกไสยทรงไสยศาสตร์อะไรมา มัน มันเป็นสิ่งที่แบบว่าพิสูจน์ไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดี ถูกไหม
อืม
แล้วก็ยังไม่เคยโดน อย่าทำ อย่าทำไสยศาสตร์ใส่พวกหนูเลยนะคะ
อ่ะ
ขอร้องค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทำก็ทำเป็นยาเสน่ห์นะคะ เป็นเมตตามหานิยมก็ได้นะคะ
แต่ว่าคนทำต้องรวยด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แสดงว่าสมัยก่อนมันก็คงมีอะไรแบบนี้จริง
อืมใช่คิดเหมือนกัน
ๆอยากเป็นแม่มด
อยากเป็น
บาลาชูบาชูแค่อยากให้เธอสกิปปี้เออมันมีแบบเคยไปแบบว่าศาลเจ้าใช่ไหมก็คือตอนตรุษจีนนี่แหละที่เขาแบบว่าที่เขาจะที่เขาเรียกว่าอะไรม้าทรงอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อร่าง
รู้จักไหม
ร่างทรง
ร่างทรง
เออใช่คือแบบว่าแล้วเขาแทงอ่ะ
อ๋อ
เออแทง
อ๋ออันนั้นเป็นเทศกาลกินเจเปล่า
น่ากลัวมาก อ้าวเหรอไม่ใช่ <laughs> ค่ะค่ะค่ะขอโทษขอโทษ
<laughs> อาเดี๋ยว ๆ พูดได้ พูดได้ พูดได้
นั่นแหละคือมันน่ากลัวเพราะว่าคือเราเราเห็นใน TikTok เยอะมากเหมือนแบบว่ามีช่วง
อืม
มีช่วงนั้นขึ้นมาเนาะแล้วก็จะมีแบบคลิปนั้นออกมาคือแบบว่าเขาทำกันจริงจังมากๆ
อืม
แต่ว่าในคอมเมนต์อ่ะเขาก็แบบดูจะไม่เชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราคิดว่าโอ้มันคนอะไรมันจะแบบมันจะทำให้เราเจ็บได้ขนาดนั้น
อืม เออ
คือแบบเห็นมากที่สุดอะคือล่มอะไอ้ท่อ
อืม
ไม้อะไรเนี่ย
ใช่แต่เขาบอกว่าเขาไม่เจ็บ
ใช่เขาบอกว่าเขาไม่เจ็บ
ใช่
แต่เขาบอกว่าแบบไม่รู้
อืม เหมือนเขาบอกว่าเทพอะไรเงี้ยที่เขามาสิง
เออใช่เทพเขาบอกว่า
เออ
เออ
ทรง
มาคุ้มครองเขาเขาก็เลยไม่เจ็บ
อ่าใช่
อืม
อืมแต่ว่าพอแบบเขาแบบหายแล้วอ่ะเขาก็แบบรอยก็มีนิดเดียวเองนะอะไรเงี้ยอืม
เหรอ อืม
อืมน่ากลัวมากเลยอะแต่ว่าขึ้นมาบ่อยมากกูก็ดูทุกคลิปเลย
ทีมงานนะคะ บอกว่า พูดถึงเรื่องของการคุ้มครองใช่ไหมคะ นี่ นี่
นี่เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องแบบดอดเขามาคุ้มครองใช่ไหม
ใช่การเข้ามาคุ้มครอง
นี่ตอนเขามาคือตัด
ฮะ
นะตัดคอ
คอก็มี
ตัดลิ้น
ดินก็มีแล้วก็เอาเลือดนี่อันนี้เป็นเลือด
เฮ้ย
เฮ้ยอืม
ใช่เหรอ เลือดจริงเหรอเออ
เลือดจริง
อ๋อ มันเป็นคราบด้วย จริงปะเนี่ย นี่ เดี๋ยวโชว์ โชว์ให้ดู <laughs> เออ เห็นไหม โอ๊ย เห็นไหม เห็นไหม นี่ เห็นปะ นี่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาอันนี้คือใช้แบบใช้เลือดป้ายต้วยออกมาตรงนี้
ตัว
เฮ้ย
Amazing
Amazing มาก แล้วแบบไม่เคยอันนี้ของจริงไหมเนี่ย
แล้วพี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ของจริง
เขาเอาไว้ทำอะไรนะ
พี่ไปเอามาทำไม
เหมือนคนไทยใส่พระนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อเครื่องรางเหมือนกัน
เออ ก็เครื่องราง
ต้อง
แล้วตรงนี้
เอาแก้วกล้องไม่กล้องไม่จับแล้วตอน
กล้องไม่โฟกัสเลยฮะ
โอเค ก่อนที่เราจะจากกันไป
ใจจากกันแล้วเหรอ
อ่ะ ไม่อยากจากแล้วเหรอ
นานแล้วเหรอไม่อยากอยากคุยต่อตลกดีเต้นกันไหม
เป็นจีนไหมจีนไหมอะไรนะ
ปีจุ๊กจุ๊ย โอเค ก่อนที่เราจะจากกันไป ใช่ไหม ตอนนี้คือมันอาจจะนานมาแล้วล่ะ เออ เราเราพูดเราพูดคุยกันมาเยอะแล้ว เออ ก็นั่นแหละ เราได้มีการแลกเปลี่ยนถึงเรื่องของวันตรุษจีน เชงเม้ง แล้วก็อะไรอะ เครื่องรางของขลัง
อืม
แล้วก็เราได้เห็นกับตาตรงนี้ด้วย อ่า ก็ประมาณนี้
อืม
แล้วเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องโลกหลังความตาย ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของเราไหมนะ
อืม แล้วสรุปว่ามันมีจริงไหมเนี่ยระหว่างความตายในในความคิดเห็นของแต่ละคน
อืม ก็
แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้เนาะ
ยังไม่เคยตาย
ใช่ยังไม่
เออถูกยังไหม
น้ำพุ่ง
อ่ะกลับมาบอก
<laughs> เดี๋ยวผม เดี๋ยวพวกเราจะลองนะคะ เดี๋ยวกลับมาบอกในอีพี
กลับมาบอกอีพีนะ
จะอยากจะฝากอะไรไหมไหมคะ
อยากให้ทุกคนมาอีเวนต์
อุ้ย อันนี้คลิปนี้
คลิปเนี้ย
คลิปนี้ออนตอนเดือน
เดือนหน้าเหรอเฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่ใช่ เดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบเจ็ด เออ เดือนหน้า
ไม่ <coughs> เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ทุกคนไปเลือกตั้งกันเถอะ
อะไรเออ อ่า เอาไว้ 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 เอาไว้
ไปเลือกตั้งทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะ
เออ เออ
เออเราตระหนักกันจริงๆเรื่องเนี้ยเสียงแผ่นดินไหวนะคะเขาไปกัน
อ่า แล้วเมียอยากจะฝากไหมคะ
ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับตรุษจีนแล้วก็ได้อั่งเปาเยอะๆนะ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ย
สาธุ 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 สาธุสาธุ
รวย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 
อ่า
เลย
ลากันไป ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงเป็น
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ถูกข้ามไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
รอถูกไหม
อ่อนหวาน
ก็ขอลาไปก่อน เชียร์เชียร์ อ่ะ อ้าว อะไรนะ
ขี้เกียจอ่ะ
<laughs> รู้ไหมว่าทำไมปีนี้ถึงเป็นปีม้า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เพราะว่า ลาไปก่อน
เย้
อ๋อนี่วิธีจบคลิปใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วนั่งแบบ
<laughs> บ๊ายบาย
นั่งแบบเออ